ต้องกราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zgirls อีกแล้ว <laughs> มาอยู่ในเกม Zgirls อีกแล้วนะครับ นะวันนี้เราก็มีเพชรประมาณ 1,500 นะไม่ใช่ 1,500 ดิ 5,200 นะแล้วก็จะมาเปิดเหมือนเดิมนะครับนะ เราไม่ยอมแพ้นะครับกับพิมพ์เขียวของเรานะ พิมพ์เขียวชุดตัวละครตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้นะนินจานะครับเสื้อนินจาสาวสวยนะนะ แล้วก็ต้องการเสื้อนินจานะครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าแต่ว่า GM ให้แน่นอนนะ ไปกันเลย เสื้อนินจาสาว เพชรแล้วก็ซื้อไปสัก10กล่อง1 2ได้2กล่องแล้วก็อีก5แล้วก็อีก2นะครับนะเรามาแน่นอนนะมันต้องมานะ ก็ดวงพี่เป็นคนดวงดีนะเห็นไหมคลิปก่อนๆที่พี่ลงไปก็ดีนะครับนะ <laughs> ดีสัสๆเลยเปิดไป10ครั้งรวด มา <laughs> โอ้10ครั้งรวดมันแบบนี้เหรอครับเนี่ย10ครั้งรวดขออีกสิมาดิ เว้ย <laughs> อะไรเนี่ย อ้าว บูธปีศาจเอามาทำซากอะไรไม่เอา โอ้ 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 my god หมด <laughs> โอ้อะไรกันเนี่ย <laughs> ก็เป็นไปได้ว่าสิ่งที่เราได้นะครับนะสิ่งที่เราได้ก็ <laughs> ได้พิมพ์เขียว มาแค่อันเดียวนะครับนะชิ้นเดียวนะครับนะโอ้พิมพ์เขียวปีศาจ ชะตาขาดเลย <laughs> โอ้ 5,200ได้พิมพ์เขียวแค่ชิ้นเดียวนะครับนะ <laughs> มันจบแล้ว มันจบแล้วนะครับนะมันจบแล้ว นะ ก็แทบอยากจะกำหมัดเลยนะกำหมัดต่อยแม่งเลย อะไรเนี่ย GM แล้วก็ต้องพอแค่นี้นะครับนะรู้สึกว่าวันนี้เราดวงไม่ดีนะครับนะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเช่นเคยนะครับผมขอบคุณครับ บ๊ายบายอาริกาโตโกเซมัตสึจานะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมดวงดีดวงดีมากเลย <laughs>